นะครับพี่เมจิครับพูดถึงข่าวดีนะครับแต่งงานรอบสองยังไงบ้างพี่
อ๋อโอเคค่ะก็ข่าวดีก็คือแต่งงานก็คือเดือนธันวาคมค่ะธันวาคมก็คือคุยกันไว้แล้วว่าคือเพราะว่า งานนี้ก็คงเป็นงานเล็กๆเพราะว่าไม่ได้แต่งครั้งแรกอะนะคะก็เป็นเฉพาะแค่เพื่อนสนิทญาติสนิทจริงๆประมาณที่คุยกันไว้ก็ประมาณแค่60คนแค่นั้นเองเล็กๆเลยเหมือนแบบอยากจะให้ญาติญาติคุณเควินบางคนเขามาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่าคือบางคนเขาก็เหมือนแบบเขายังไม่เคยมาที่ภูเก็ตเขาก็เลยอยากจะมาเหมือนแบบช่วงเมษา ช่วงธันวาก็เหมือนเป็น holiday ของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะถือโอกาสเที่ยวแล้วก็ได้เจอกันแนะนำให้รู้จักกันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับเดือนธันวาคมนี้ประมาณวันไหนครับพี่เมจิระบุว่า
วันที่นะคะวันที่30พฤศจิกายนจนถึงวันที่1คือพิธีจัด3วันเหมือนสไตล์ Western style อะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
30พฤศจิกา1ธันวาแล้วก็2แต่พิธี ceremony เนี่ยจะเป็นวันที่2ธันวาคม
สถานที่นะคะจะเป็นที่ไหน
อ่า
อ๋อศรีพันวาภูเก็ตค่ะคือเคยไปที่นี่ครั้งเดียวแต่ว่า เพื่อนเพื่อนบอกสวยก็เลยอยากจะลองไปที่นี่ดูค่ะ
อืมที่พิธีที่จะมีนี้คือจะเป็นแบบไทยหรือยังไงครับพี่
เป็นเมจิคงก่อนหน้านั้นคงเป็นแบบศาสนาพุทธก่อนนะเพราะว่าเมจิก็ยังอยากจะประกอบศาสนาคือทำบุญเลี้ยงพระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็คงเป็นพิธีแบบของเขาเหมือนผสมผสานมากกว่าทั้งสองแบบก็คือเหมือนมั่นก่อนแล้วก็ ceremony ทีหลังอะไรเงี้ย
อืม อืม
จริงๆแล้วเมจิก็ มันก็คือเราก็ไม่ใช่เด็กแล้วอะเนาะเหมือนกับว่าเราก็เอาประสบการณ์ที่เคยผ่านมาในชีวิตมาแก้ไขว่าบางทีอะไรที่เราไม่เคยทำไปในคู่อดีตเราก็เอามาทำในปัจจุบันแล้วเมจิคิดว่าคือเมจิก็ไม่ได้กลัวการแต่งงานที่เมจิเคยบอกนะคะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เพียงแต่ว่าเมจิรู้สึกมั่นใจกับคนนี้มากคือเมจิรู้สึกมั่นใจแบบ100%มากเลยว่าอยู่กับเขาแล้วเมจิรู้สึกมีความสุขแล้วก็เราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขที่อยู่กับเราแล้วก็เมจิมองว่าทุกอย่างเราเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันเกิดขึ้นเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนอะไรผิดพลาดเราก็เอามาแก้ไขกับคนคนนี้เพราะว่าบางทีเราก็มองว่า อะไรที่เราไม่ได้ทำไปนะเราก็รีบมาลงคนนี้เพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว <laughs> ค่ะ คบกันปีนี้ปีที่2อะค่ะ
อืม
เยอะมากคือเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเป็นคนมีความรับผิดชอบเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนมีความเมตตาเป็นคนให้เกียรติคนเป็นคนเขาเรียกสนุกสนานคือเวลาเลิกงานก็เป็นเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งแต่เวลาทำงานก็เป็นคนมีความรับผิดชอบสอนเราแล้วก็ที่สำคัญคือเขาค่อนข้างรักคนไทยมากคือเขามีเป็นฝรั่งที่ให้เกียรติคนไทยแล้วก็เขาเข้ากับคนไทยง่ายแล้วก็เป็นคนขยันอันนี้คือสิ่งที่เมจิประทับใจเขาที่สุดเลย
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เตรียมงานไปถึงไหนแล้วครับพี่เมจิ
อ๋อไม่เตรียมเลยค่ะเพราะงานเล็กมากเพราะว่าคือเหมือนเป็นคงสบายๆคือเตรียมงานก็คงเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเชิญคนมากกว่าใครจะพักอะไรยังไงกี่วันก็ว่ากันไปคือเน้นกิจกรรมไม่ได้เน้นพิธีอะไรมากเลย
อืม อืม
ขอถามเรื่องสินสอด
<laughs> สินสอดเหรอคะคงไม่เกี่ยวแล้วค่ะตรงนั้นเพราะว่าเมจิก็คือไม่ใช่สาวมือหนึ่งที่ต้องแบบโอ้สินสอดแพงอะไรก็คงตามพิ
อืม
ธีไทยมากกว่าเหมาะสมมากกว่าก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมาย
อืม อืม
คือเขาค่อนข้างเป็นคนน่ารักคือเขาบอกว่าเขาพร้อมจะดูแลเราแล้วก็ครอบครัวเราแค่นี้เมจิก็รู้สึกขอบคุณคือเราไม่ได้เสนออะไรเขาก็เสนอเองแล้วว่าเขาจะดูแลทุกคนที่เรา
อืม อืม
รักครอบครัวเราอะไรเงี้ยแค่
อืม
หลังจากแต่งงานแล้วจะมีการปั๊มทายาทเลยไหมคะ
นี้เมจิพอใจ ใช่ค่ะ
อื
ใช่เพราะว่า
ม
จริงๆแล้วก็เมจิจริงๆคือสิ่งที่เมจิหวังคือเมจิจริงๆอยากจะได้ลูกสาวแต่ว่าหลายๆอย่างมันยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้เมจิคิดว่าเมจิมองว่าตอนนี้เมจิเดินหน้าเต็มร้อยเลยเมจิพร้อมมาก
อืมถ้ามีนี้สักกี่คนดีคะพี่
ไม่เลยไม่ตื่นเต้นแล้วก็เมจิกลับรู้สึกว่า สิ่งที่เราเคยหวังไว้อะไรในอดีตเมจิกลับรู้สึกว่า เมจิคิดว่าเมจิได้ในวันนี้
อืม
<laughs> ค่ะ
ถ้ามีน้องนี้อยากมีสักกี่คนนะคะ
คนเดียวก็พอแล้ว
อื
<laughs> ก็จริงๆคนเดียวอยากได้ลูกสาวค่ะ
ม
หลังจากแต่งแล้วยังอยู่ประเทศไทยหรือว่าจะไปอยู่
อืม
อยู่ประเทศไทยเป็นหลักคือเขาก็ถามเมจิว่าอยากจะอยู่ที่ไหนเพราะว่าตัวเขาทำงานมีคอมเครื่องเดียวเขาทำได้ทุกที่ในโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าเมจิบอกว่าเมจิรักเมืองไทยเมจิคิดถึงเมืองไทยเมจิไปไหนอยู่ไหนนานไม่ได้ต้องกลับมาเมืองไทยต้องมาตายที่นี่ <laughs> รักเมืองไทยค่ะ
อืม อืม หลังแต่งนี้คือยังงานในวงการบันเทิงยังรับเหมือนเดิมไหมครับ
ก็เมจิตอนนี้เมจิผันมาตัวเองมาเป็นมาบริหารเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกก็คือนำเข้าตัวยาของตัวยาตัวหนึ่งที่จะเปิดตัวเดือนหน้านี้ก็คือเมจิคิดว่าในวงการบันเทิงก็ยังต้องพึ่งพี่ๆน้องๆนักข่าวอยู่ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่เมจิตั้งใจทำเองด้วยแล้วก็เหมือนกับเราก็โตขึ้นแล้วก็ในวงการก็ยังคุยกันพี่ๆน้องๆทุกคนก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกับพี่ๆนักข่าวอะไรก็ยังคุยกันอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อืม
พี่จีขอถามนิดนึงค่ะว่าหลังจากแต่งงานแล้วนี่คือแบบว่าเราจะแบบ
อืม
ยังไงจดทะเบียนเลยหรือว่า
ก็ต้องตามนั้นนะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วการแต่งงานมันก็คือการที่เราจะยอมรับถึงความรับผิดชอบกันทั้งคู่ว่าไม่ใช่เขารับผิดชอบอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลเขาเราก็ต้องเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเขาก็ต้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปหวังพึ่งเขาอย่างเดียวเพราะเราก็ต้องดูแลเขาได้ด้วยคือเหมือนดูแลตอบแทนกันละกันเขาก็จะตอบแทนในสิ่งที่เราต้องการเราก็ตอบแทนในสิ่งที่เขาต้องการมากกว่า
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายว่าไงบ้าง
ระยะ
เขาดีใจมากค่ะว่าเขาก็อวยพรแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่เขาก็รู้สึกเขาก็ยินดีมากเพราะว่าคือที่ผ่านมาเขาก็ได้แบบเหมือนเราก็เคยแยกทางกันมาแล้วทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดีใจว่าเราสองคนไปด้วยกันได้ดีเขาก็ยังถามอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน
เหมือนคบกัน2 ปีแล้วแล้วแบบมีความชัวร์แค่ไหนทำไมถึงแบบตัดสินใจที่จะแต่งงาน
เมจิเป็นคนค่อนข้างใช้ความรู้สึกมากกว่าระยะเวลาเนาะเมจิมองว่าเพราะว่าหนึ่งคือเราโตแล้วเราทำงานด้วยกันทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมจิมองว่า เมจิชัวร์มากเลยคราวนี้ชัวร์ 100% เลย
อืม
อ่า
ครับ
ไม่ดีกว่ามั้งคะก็ ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยเพราะหลังจากแยกทางกันมาก็ไม่ได้พูดคุยอะไรก็มีแค่ถามผ่านเพื่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเมจิคิดว่าคงเห็นเขาคงเห็นจากข่าวก็คงไม่กล้าชวน
อืม
ฝากบอกใครไปบอกเขาไหม
อ๋อไม่นะคะคงไม่พูดอะไรคือถ้าเขาเห็นงานก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนคือเขาก็มีชีวิตของเขาแล้วเมจิคงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นนะคะ
อืม
ไม่กลัวเขาน้อยใจอะค่ะว่าเขามี
อืม
โอ้ยน้อยใจไปเฮ้อะใครจะน้อยใจ
ข่าว
อืม
ไม่หรอกมั้งจะมีน้อยใจอีกเหรอ
อืม
<laughs> คงไม่แล้วล่ะ